ต้องทำอย่างนี้ต้องทำให้โดนต้องทำอีกสักเท่าไรต้องทำยังไงต้องทำแบบไหนรู้ไหมใครมีวิธี
แต่พอกลับเข้าช่วงเนี้ย เดี๋ยวกลัวมันไม่นิ่งเหมือนเดิม
แล้วใครกำหนด ว่าดี ไม่ดี ก็ทำตามหัวใจ แล้วไงก็ชีวิตไม่ใช่ของใครมันอยู่ที่เราจะเลือกแบบไหน
เสียงโอเคไหมครับ
แม้ทาง
ขอเสียงดนตรีดังๆจากไมค์นิดนึงครับ
โอเคครับ
พร้อมเธอไปจะดีหรืออาจจะต้องเสียใจ
รายการต่างที่เป็นรถชนแล้วใช่ปะ
เราเลือกเอง โอเคครับ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าเลื่อนจอย
ใช้จอด้วยนะ
โอเคไหม
ไอ้นั่นก็ว่าไอ้นั่นก็ว่าไอ้นี่ก็ไม่ชอบใจจะเอายังไงจะเอาแบบไหนรู้
เดี๋ยวพี่พูดถึงเพชรสเตเลสก็ครับ
ใช่ใช่ช่วงที่พี่เสิร์ชสัมภาษณ์
ไหมใครมี
พอแล้ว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 
อาจจะมี นู่นนี่นั่นอาจจะ
โอเคหัวหน้าขอบคุณ
ไม่แน่ใจว่ายาวถึงน้องหรือเปล่านะ
เออ
แต่เป็นภาพบรรยากาศ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นพอแล้วพอแล้ว
เสียงได้ไหมโซ่
ได้ครับ
แม้ทางจะแสนไกล เท่าไรแต่ว่าฉันนั้นพร้อมจะไปจะดีหรืออาจจะต้องเสียใจ เราเลือกเอง
เธอเดี๋ยวขาเคส เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินไม่ได้หรอก
กระดูกหลุด
เดินไม่เลย เดี๋ยวหนูลอง
แพท กระดูกหลุด
กระดูกพุน
เฮ้ยเราใช้ไวเลสป่ะ
ลองพูดกับไมค์
ใช้ไวเลสด้วยครับ
เอาติดตรงนี้ลองพู
ก็เอาไมค์ไว้แถวก็ได้
ดกับอันนี้ว่าได้ยิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยินเนาะ
ไม่น่าโอเคเปล่า
แพท
ใครหารูปโซ่รูปนั้นมาไม่ได้เลยน่ะ
นะครับ
อีกรูปหนึ่งอีกใบหนึ่ง
โซ่โมไหมเนี่ย
ไม่โมเลยพี่
หน้าแท้เหรอ
ไม่แท้
เออ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
เอาอีกรูปหนึ่ง
ใครแกล้งโซ่เนี่ย
นี่รูปนี้ใครเอามาจากไหน
เนี่ยไม่รู้เลย โคตรดาดหน้าดาดมากอะ ทีมงานใครเกลียดโซ่เนี่ย
ลองพูดหน่อยครับ
สวัสดีครับ
พูดจากไปเลยก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใครทำร้ายโซ่วะ
1 2 3 4
น่าจะบอกให้เสียหาย
บอกโซ่พยายามนั่ง
อ๋อ
มันอยู่ในบ้าน
กล้องไหนกล้องไหน โซ่ลูกเวลาเข้ารายการหนูนั่งตรงๆให้มองกล้องนี้นะ
ครับผม
กล้องนี้ใช่ไหมกล้องหลัก
ครับ
โอเคจ้ะ
9 เมษายน
เดี๋ยวให้พี่เสิร์ชบิดมาหาเอง
คือ
แถลงข่าวครับ
มาหาเอง
คอนเสิร์ต
ใช่
อาจจะบิด
F Reunion
หาหน่อยได้แต่ไม่ใช่บิดเยอะ
ที่พารากอนครับเวลา 4 โมง
แล้วเดี๋ยวนี้มีคอนเสิร์ตแล้วว่าคอนเสิร์ตส่วนตัวแบบว่า
ยังครับมีแต่ไม่ถ่ายพี่แอนละครเรื่องใหม่พูดได้แล้วเนาะ
มีเดี๋ยวเข้าเพลงก่อน
ได้
เข้า MV
เวลาในขวดแก้วใช่ไหม
เวลาในขวดแก้ว
ของช่องทรู อ๋อ แต่นี่คือไอ้ LOL ชีวิตที่บวกยัง on air อยู่ป่ะ
on air อยู่ครับ
40 วิครับ
มีตอน
4 ตอน 5 ตอน
อ๋อ